Mindset มันมีพลังมากกว่าที่หลายคนคิดนะคะ เพราะว่ามันคือกรอบความเชื่อที่กำหนดทั้งชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การทำงาน ความสัมพันธ์ หรือว่าการสร้างธุรกิจ ถ้าเกิดว่าเลือกผิด คุณอาจจะเดินวนอยู่ที่เดิม แต่ถ้าเลือกถูก มันคืออาวุธที่จะทำให้คุณสามารถชนะได้ทุกอย่าง สวัสดีค่ะ ดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ ถ้าเกิดว่าคุณมี Mindset ทั้ง สิบสอง แบบนี้ ก็จะทำให้คุณชนะได้ทุกอย่าง ข้อที่หนึ่ง เชื่อว่าทุกอย่างสามารถพัฒนาได้ ถ้าคุณเชื่อว่าทุกอย่างพัฒนาได้นะคะ ชีวิตของคุณก็จะไม่หยุดอยู่กับที่ เพราะว่าคนที่ติดอยู่กับ Fixed Mindset ก็มักจะคิดว่า ฉันก็เก่งเท่านี้แหละ เปลี่ยนไม่ได้หรอก พอเจอความล้มเหลวก็เหมือนกับถูกตัดสินทันทีว่า ฉันไม่เก่งพอ แล้วก็ถอยหลัง หยุดพยายามทุกอย่าง แต่ในทางกลับกัน ถ้าคุณเชื่อว่าความสามารถนั้นพัฒนาได้ คุณจะไม่กลัวความพ่ายแพ้ ทุกการล้มเหลวจะกลายเป็นครูที่คอยสอน ทุกปัญหาก็จะกลายเป็นบทเรียนที่ทำให้เราแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เหมือนกับนักรบนะคะ ที่ผ่านศึกมา เมื่อยิ่งเจ็บก็จะยิ่งเก่งมากยิ่งขึ้น ลองคิดภาพคนสองคนที่เขาเริ่มจากศูนย์เหมือนกัน คนแรกนั้นยอมแพ้ตั้งแต่ตอนที่ล้มครั้งแรก บอกกับตัวเองว่าฉันไม่มีทางหรอก แต่คนที่สองเขาลุกขึ้นทุกครั้งที่ล้ม แล้วก็บอกกับตัวเองว่าฉันจะหาทางใหม่ สุดท้ายแล้วคนแบบที่สองนี่แหละค่ะ ที่จะสามารถเดินไปได้ไกลกว่า เพราะว่า growth mindset สอนให้คุณมองว่า วันนี้คุณอาจจะยังไม่ได้เก่ง แต่ถ้าคุณฝึกต่อไป คุณก็จะเก่งขึ้นแน่นอน และนี่ก็คือ mindset ที่จะทำให้คุณชนะได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ การทำงาน การสร้างตัวหรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิต คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อยอมจำนน แต่เกิดมาเพื่อพัฒนาและก็เติบโต ข้อสอง มองความล้มเหลวให้เป็นครู คนส่วนใหญ่พอพูดถึงความล้มเหลวก็มักจะเบือนหน้าหนี กลัวพลาด กลัวเสียหน้า กลัวว่าคนอื่นจะหัวเราะเยาะ ทั้งที่จริงแล้วความล้มเหลวนั้นไม่เคยฆ่าใคร แต่มันกลับเป็นครูที่ซื่อสัตย์ที่สุดในชีวิต เพราะมันจะสอนคุณด้วยราคาที่แพงที่สุด แต่บทเรียนนั้นไม่มีวันลืมได้ ส่วนใครที่มองความล้มเหลวว่าเป็นศัตรู ก็ย่อมวิ่งหนีไปเรื่อยๆ แต่ใครที่มองความล้มเหลวว่าเป็นครู ย่อมเรียนรู้ เติบโต แล้วก็เดินไปข้างหน้าได้เร็วกว่าคนอื่น ลองคิดดูนะคะ อย่างเวลาที่เด็กหัดเดิน ก้าวแรกนั้นไม่เคยมั่นคงหรอกค่ะ หกล้มแทบจะทุกครั้ง แต่เด็กก็ไม่เคยหยุดพยายาม ล้มแล้วก็ลุก ลุกแล้วก็ลองใหม่ สุดท้ายก็สามารถเดินได้ วิ่งได้ นั่นแหละค่ะ เพราะว่าเขายังไม่รู้จักความอาย ไม่รู้จักความกลัว เขาจึงสามารถเรียนรู้ได้เร็ว แต่เมื่อพอโตขึ้น หลายคนกลับถูกความกลัวรั้งเอาไว้ พอล้มครั้งหนึ่งก็บอกกับตัวเองว่า ไม่เอาแล้วฉันไม่เหมาะกับสิ่งนี้ ทั้งที่จริงๆแล้วนั้นความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว มันยังไม่เคยตัดสินอนาคตใครเลย ความล้มเหลวมันก็เป็นเหมือนกับกระจก ที่สะท้อนให้เราเห็นจุดอ่อนที่แท้จริงของตัวเอง ว่าเรานั้นจะต้องแก้ตรงไหนต้องปรับตรงไหน คนที่กล้าเผชิญกับความผิดพลาด จึงได้เปรียบกว่าคนที่เอาแต่วิ่งหนี เพราะว่าทุกครั้งที่ล้ม เขาได้การบ้านใหม่ ได้บทเรียนใหม่ ที่จะทำให้ก้าวต่อไปนั้น แข็งแรงมากกว่าเดิม หลายครั้งนะคะ ชัยชนะที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การไม่เคยล้ม แต่อยู่ที่การล้มแล้วก็ลุกให้ไว ลุกให้เร็ว ไม่มัวแต่เสียเวลาโทษฟ้าโทษดิน โทษคนอื่น แต่ลองถามตัวเองตรงๆนะคะว่า ฉันได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง ยิ่งล้มมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเก็บบทเรียนได้มากเท่านั้น บางครั้งสิ่งที่คิดว่าเป็นการพ่ายแพ้ อาจจะกลายเป็นของที่ล้ำค่าในชีวิตก็ได้ เพราะมันจะสอนให้คุณรู้จักอดทน รู้จักถ่อมตัว และก็รู้จักยืนขึ้นด้วยกำลังใจของตัวเอง และนี่ก็คือ Mindset ของผู้ชนะ ที่เขาไม่กลัวความผิดพลาด แต่กลัวเพียงอย่างเดียวก็คือ กลัวว่าจะไม่ได้เรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดนั้นเลย จำไว้เสมอเลยนะคะว่าทุกครั้งที่ล้ม คือบทเรียนใหม่ที่รอให้คุณเก็บเกี่ยว ผู้ที่ชนะจริงๆ ไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่ล้มแล้วก็ลุกได้ไว และก็ลุกขึ้นมาพร้อมกับปัญญาที่มากกว่าเดิม ข้อสาม ไม่หลบความท้าทาย หลายคนพอเจออุปสรรค ก็เลือกที่จะเดินถอยหลัง เหมือนกับคนที่เห็นภูเขาแล้วบอกว่ามันสูงเกินไป ฉันปีนไม่ไหวหรอก ก็เลยหยุดอยู่ที่ตรงเชิงเขา ทั้งชีวิตก็เลยได้เห็นแต่ภาพภูเขาไกลๆ แต่ไม่เคยได้สัมผัสยอดเขาจริงๆ แต่คนที่เขามี growth mindset เขาจะมองภูเขาลูกนั้นไม่ใช่กำแพง แต่คือสนามซ้อมที่ยิ่งสูง ยิ่งต้องปีน ยิ่งยาก ยิ่งอยากจะลอง เพราะเขารู้นะคะว่าเมื่อก้าวผ่านมันไปได้ ร่างกายจะแกร่งมากยิ่งขึ้น ใจจะแกร่งขึ้น และก็ความมั่นใจก็จะมากยิ่งขึ้นนั่นเอง คุณลองนึกดูนะคะ อย่างเวลาที่ไปฟิตเนส ถ้าเรายกแค่ดัมเบลเบาๆทุกวัน ร่างกายก็ไม่พัฒนา แต่ถ้าเริ่มเพิ่มน้ำหนักไปทีละนิด จาก สิบ กิโลเป็น สิบห้า จาก สิบห้า เป็น ยี่สิบ ความแข็งแรงก็จะค่อยๆสร้างขึ้นมา โดยที่เราแทบไม่รู้ตัว อุปสรรคในชีวิตของคนเราก็เช่นกันนะคะ มันคือน้ำหนักที่เข้ามาเพิ่มกล้ามเนื้อในใจ ให้เราแข็งแรงมากยิ่งกว่าเดิม คนธรรมดามักจะถามว่าทำไมชีวิตมันจะต้องยากด้วย แต่คนที่เขามี growth mindset จะถามว่าฉันจะเรียนรู้อะไรจากความยากในครั้งนี้ นี่แหละค่ะ คือความต่างที่แบ่งระหว่างผู้แพ้กับผู้ชนะ ความท้าทายไม่ได้มีไว้ให้คุณหนีนะคะ แต่มันมีไว้ให้คุณได้พิสูจน์ตัวเอง ทุกครั้งที่คุณก้าวผ่านปัญหาหนึ่ง คุณก็จะมีหลักฐานในใจว่าฉันสามารถทำได้ และความมั่นใจแบบนี้ล่ะค่ะ ไม่มีใครมามอบให้กับคุณได้ นอกจากตัวคุณเอง และยิ่งคุณสะสมชัยชนะเล็กๆ จากการแก้ปัญหาเล็กๆ มากขึ้นเท่าไหร่ วันหนึ่งคุณก็จะสามารถหันกลับไปมองแล้วก็พบนะคะว่า ปัญหาใหญ่ที่เคยกลัว ก็กลายเป็นเรื่องเล็กนิดเดียวในสายตา จำไว้นะคะว่าคนที่หลบปัญหาก็จะยืนอยู่ที่เดิมตลอดไป แต่คนที่กล้าเผชิญหน้ากับความท้าทาย เขาจะเติบโตเกินกว่าที่ตัวเองเคยคิดว่าเป็นไปได้ นี่แหละค่ะ คือ mindset ที่จะทำให้คุณนั้นชนะทุกอย่าง ข้อสี่ ให้ค่ากับความพยายามไม่ใช่พรสวรรค์ หลายคนมักจะหลงไหลกับคำว่าพรสวรรค์ คิดว่าคนที่เกิดมาเก่งตั้งแต่ต้นคือผู้ชนะในชีวิต แต่ความจริงแล้วนะคะ พรสวรรค์ก็เหมือนกับประกายไฟ มันช่วยให้คุณเริ่มได้เร็วกว่า แต่ถ้าไม่มีความพยายาม ไฟนั้นก็จะดับไปอย่างรวดเร็ว คุณเคยเห็นไหมคะ บางคนฉลาดเป็นกรดตอนเรียนหนังสือ แต่พอโตขึ้นมา กลับใช้ชีวิตธรรมดาไม่ได้โดดเด่นอะไรเลย เพราะว่าเขาไม่เคยต่อยอด ไม่เคยได้ฝึกเพิ่ม ไม่เคยพยายามมากกว่าคนอื่น แต่ในขณะที่อีกหลายคนที่เขาเริ่มช้ากว่า เขาก็ไม่ได้เก่งกว่าหรอกค่ะ แต่เขาฝึก เขาสู้ เขาล้มแล้วก็ลุก จนวันหนึ่งก็กลายเป็นคนที่สามารถไปได้ไกลกว่าใครทั้งหมด ความพยายามคือสิ่งที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นตำนานนะคะ ทุกคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก ไม่มีใครรอดพ้นจากการฝึกซ้อมนับหมื่นชั่วโมงได้ ดูอย่างนักดนตรีนะคะ ที่เขาเล่นเพลงแค่เพลงเดียวอย่าง perfect มาก เขาก็ต้องซ้อมเป็นพันครั้ง นักกีฬาที่คว้าเหรียญได้ เขาก็ต้องล้มเหลวมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน หรือว่านักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ เขาก็ต้องเจ็บจากการลงทุนพลาดมาก่อนไม่รู้กี่ครั้ง คนทั่วไปก็จะมองเห็นแต่ผลลัพธ์ แล้วก็บอกว่าเขานี่โชคดี เขามีพรสวรรค์นะ แต่ไม่เคยเห็นเบื้องหลังที่เต็มไปด้วยหยาดเหงื่อ น้ำตา และก็ในคืนวันที่ไม่ได้หลับนอน จำไว้เลยนะคะ พรสวรรค์นั้นอาจจะทำให้คุณวิ่งออกสตาร์ทได้เร็วกว่า แต่ความพยายามจะเป็นเชื้อเพลิงที่จะพาคุณวิ่งต่อไปได้ไกลที่สุด แล้วก็ทำให้คุณไปถึงเส้นชัยได้เร็วกว่าคนที่เอาแต่พึ่งพาพรสวรรค์ ฉะนั้นอย่าหลงเชื่อว่าความสำเร็จเป็นของคนที่มีพรสวรรค์เท่านั้นนะคะ เพราะว่าความจริงแล้วมันเป็นของคนที่ไม่ยอมแพ้และก็ไม่หยุดพยายามต่างหากค่ะ ข้อห้า เปิดใจรับคำวิจารณ์ เวลาที่คนเราถูกวิจารณ์ส่วนมากก็จะรู้สึกใจสั่น หูจะร้อน รู้สึกเหมือนถูกโดนตำหนิ ถูกทำให้ด้อยค่า จนต้องรีบยกเกราะขึ้นมาปกป้องตัวเอง บางคนถึงขั้นปิดหูปิดตาไม่ฟังอะไรเลย ไม่อยากจะรับรู้ เพราะว่ากลัวจะเจ็บ แต่ความจริงแล้วคำวิจารณ์นั้นก็เปรียบเสมือนกับไฟฉายที่ส่องให้เห็นมุมมืดในตัวเรา และก็จุดบอดที่เราอาจจะมองไม่เห็น ถ้าคุณปิดไฟฉายนี้ คุณก็จะเดินต่อไปในความมืดซ้ำๆ แล้วก็สะดุดอยู่ที่เดิม แต่ถ้าคุณเปิดใจรับ คุณก็จะเห็นว่าคุณต้องแก้ตรงไหนบ้าง ต้องปรับตรงไหน และก็เดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงมากกว่าเดิม ลองสังเกตดูนะคะ อย่างนักดนตรีที่ยิ่งใหญ่ เขาไม่ได้เก่งขึ้นเพราะว่าคนชม แต่เพราะว่าครูติ หรือว่าอย่างนักกีฬาที่ก้าวขึ้นไปเป็นแชมป์ ก็ไม่ใช่เพราะว่าเสียงปรบมือ แต่เป็นเพราะว่าโค้ชตะโกนบอกจุดผิดเล็กๆ ที่เขาต้องแก้ไข หรือธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ ก็ไม่เคยเติบโตจากคำชมเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากลูกค้าที่บอกตรงๆว่าอะไรไม่ดี สำหรับคำชมนั้นอาจจะให้กำลังใจ แต่คำติจะให้ทิศทาง Growth Mindset จะทำให้คุณไม่มองคำวิจารณ์เป็นดาบที่มาทำร้ายใจ แต่เป็นแผนที่ที่จะพาคุณไปได้ไกลกว่าที่เดิม คนที่กล้าเปิดรับ feedback คือคนที่โตเร็วที่สุด เพราะว่าเขาไม่เสียเวลาหลงทางอยู่กับความเชื่อของตัวเอง แต่จะใช้คำพูดของคนอื่นมาเป็นกระจกส่องเงา แล้วก็เลือกพัฒนาจุดที่ยังไม่สมบูรณ์ แน่นอนนะคะ ไม่ใช่ทุกคำติจะถูกเสมอไป แต่ถ้าคุณฟังด้วยใจที่นิ่ง คุณก็จะรู้ว่าอะไรควรเก็บไปใช้ อะไรควรวางลง และก็เพราะทักษะนี้เองค่ะ คุณจึงไม่มีวันหยุดพัฒนา จำไว้เลยนะคะว่าคนที่กลัวคำวิจารณ์ก็จะติดอยู่ที่เดิม แต่คนที่เปิดใจรับฟังแล้วก็เอามาปรับจริง ก็จะสามารถพัฒนาได้เร็ว จนแซงหน้าคนทั้งโลกได้ นี่แหละค่ะ คือ Mindset ที่จะทำให้คุณชนะได้ทุกอย่าง ข้อ หก เชื่อในการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ความสำเร็จนั้นไม่เคยเกิดจากการทำเพียงครั้งเดียว แล้วก็หวังปาฏิหาริย์ว่าให้มันสมบูรณ์แบบ perfect แต่ความสำเร็จนั้นเกิดจากการลงมือทำซ้ำๆ จนกระทั่งมันกลายเป็นธรรมชาติของชีวิต คนที่เขามี growth mindset เขาเข้าใจสิ่งนี้ดีนะคะ เขารู้ว่าไม่ว่าคุณจะอยากเก่งเรื่องอะไร จะอยากรวยอยากสร้างธุรกิจ หรือว่าอยากจะเป็นนักพูด หรือว่าอยากจะเป็นใครก็ตามแต่ค่ะ ทุกอย่างสามารถเรียนรู้ได้หมด ถ้าคุณกล้าฝึก กล้าทำซ้ำๆ และก็ไม่เลิกกลางทาง อยากให้คุณลองนึกถึงนักดนตรีนะคะ เขาไม่ได้หยิบเครื่องดนตรีขึ้นมา แล้วก็เล่นได้ไพเราะตั้งแต่ครั้งแรก มีเพลงหนึ่งที่เขาสามารถเล่นออกมาเพราะจนกินใจคนฟังอินจนน้ำตาไหล ถ้าจะทำแบบนี้ได้จะต้องผ่านการซ้อมเป็นร้อยเป็นพันครั้ง จนกล้ามเนื้อนิ้วมือสามารถจดจำได้เอง หรืออย่างนักกีฬาที่คุณเห็นบนเวทีแข่งขัน เขาไม่ได้ยกน้ำหนักได้เป็นร้อยกิโลตั้งแต่วันแรก แต่ทุกวันนั้นคือการซ้อม ซ้อมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เจ็บก็ยังซ้อม เหนื่อยก็ยังซ้อม จนร่างกายตอบสนองเองโดยที่ไม่ต้องคิด ชีวิตก็เช่นเดียวกันนะคะ ความสำเร็จนั้นไม่ได้มาจากโชคชะตาที่ประทานมาให้ แต่มาจากความสม่ำเสมอนะคะ ที่คุณทำอย่างต่อเนื่องเหมือนกับหยดน้ำที่หยดลงหินทุกวัน ซึ่งทุกหยดก็เล็กเกินกว่าที่จะสามารถเปลี่ยนอะไรได้ในวันนี้ แต่เมื่อพอเวลาผ่านไป หินแข็งก้อนหนึ่งก็ยังสึกได้ด้วยน้ำหยดเล็กๆนี่เองค่ะ คนทั่วไปแพ้ตรงที่ว่าเขาอยากจะเห็นผลลัพธ์เร็วเกินไป ฝึกนิดเดียวไม่เห็นผลก็เลิก บอกว่าตัวเองไม่เก่ง ไม่เหมาะ แต่คนที่เขามี growth mindset เขารู้นะคะว่าวันนี้ถึงแม้ว่ายังไม่เห็นผล แต่ถ้าไม่หยุด พรุ่งนี้ยังไงก็ต้องเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าคุณจะเริ่มจากศูนย์หรือว่าเริ่มช้ากว่าคนอื่น ถ้าคุณซ้อมอย่างต่อเนื่อง ความรู้ก็จะค่อยๆซึมซับเข้าไป เหมือนกับเมล็ดพันธุ์พืชที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน วันแรกที่รดน้ำนั้นคุณก็ไม่เห็นอะไรเลย แต่ถ้าคุณไม่หยุดรด วันหนึ่งมันก็จะแตกยอด และก็เติบโตขึ้นมาจนกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ใครก็ไม่สามารถล้มได้ จำไว้นะคะว่าความสำเร็จนั้นไม่ใช่เรื่องของความเร็ว แต่มันคือเรื่องของความต่อเนื่อง คนที่ฝึกทุกวันแม้เพียงวันละนิด ก็ย่อมไปได้ไกลกว่าคนที่ทำทีเดียวแล้วเลิก และนี่ก็คือ mindset ที่จะทำให้คุณชนะได้ทุกอย่าง ข้อ เจ็ด กล้าที่จะเติบโตเสมอนะคะ คนที่มี growth mindset เขาไม่เคยหยุดอยู่กับที่ เขารู้ว่าชีวิตนั้นเหมือนกับสายน้ำ ถ้าเกิดว่าหยุดนิ่งเมื่อไหร่ ก็จะเน่าเมื่อนั้น คนที่หยุดเรียนรู้ หยุดค้นหา หยุดทดลองสิ่งใหม่ๆ วันหนึ่งก็จะพบนะคะว่า ตัวเองถูกโลกทิ้งไว้ข้างหลัง ความกล้าที่จะเติบโตตลอดเวลาก็คือ การไม่ยึดติดกับกรอบเดิมๆ ไม่พอใจกับแค่ความสำเร็จเล็กๆที่ได้มา แต่ถามตัวเองอยู่เสมอว่า ฉันจะพัฒนาอะไรไปได้อีก บางคนมีงานที่ดีอยู่แล้ว แต่กลัวที่จะเปลี่ยน ก็เลยทำอยู่ที่เดิมเป็นสิบปี จนโลกนี่หมุนไปไหนต่อไหนไม่รู้แล้ว แต่บางคนเขากล้าที่จะเรียนรู้ กล้าที่จะเจอคนใหม่ๆ กล้าที่จะลองโอกาสใหม่ๆ ถึงแม้จะไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือไม่ แต่ทุกก้าวที่เดินออกไป ล้วนทำให้เขาเติบโตมากยิ่งขึ้น คุณลองสังเกตดูนะคะ คนที่ก้าวไกลที่สุด ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดตั้งแต่แรก แต่คือคนที่ไม่หยุดเติมให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเติมความรู้ เติมประสบการณ์ เติมคนรอบข้างที่มีพลังบวก ความกล้าที่จะก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัย ทำให้เขามีชีวิตที่กว้างกว่าเดิม เห็นโลกได้กว้างกว่าเดิม และที่สำคัญ คนที่เติบโตตลอดเวลาก็คือคนที่ไม่เคยหยุดถามตัวเองว่า สิ่งที่ฉันทำในวันนี้ มันจะทำให้ฉันดีกว่าเมื่อวานหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือใช่ ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงก้าวเล็กๆ แต่นั่นก็หมายความว่าคุณกำลังเติบโตขึ้นแล้วค่ะ จำไว้นะคะว่าคนที่หยุดเรียนรู้หยุดหาโอกาสใหม่ๆ เขาก็จะติดอยู่ในกรอบเดิมตลอดไป แต่คนที่กล้าเติบโตตลอดเวลา ก็จะไม่มีวันถูกจำกัดด้วยอดีต เขาจะโตขึ้น โตขึ้น และก็โตขึ้น จนกระทั่งชนะทุกอย่างที่ขวางทาง ข้อ แปด เลือกเป้าหมายระยะยาวแทนความสบายระยะสั้น ชีวิตคนจำนวนมากพัง เพราะเอาแต่ไล่ล่าความสุขที่ฉาบฉวยในวันนี้ แล้วแลกอนาคตทั้งชีวิตไปกับมัน บางคนได้เงินมาก็รีบใช้รีบกินรีบเที่ยว อยากจะได้ความสุขในทันที และพอถึงเวลาจริงๆ กลับไม่มีอะไรเหลือไว้ให้เก็บเกี่ยว แต่คนที่มี growth mindset นะคะ เขาจะมองต่างออกไป เขาเลือกที่จะอดทน เลือกที่จะยอมเจ็บ ยอมเหนื่อยในวันนี้เพื่อที่จะให้วันข้างหน้า มีชีวิตที่เสรีกว่าคนอื่น เหมือนกับการปลูกต้นไม้ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ร่มเงา พรุ่งนี้คุณจะต้องขุดดินแล้วค่ะ จะต้องปลูกต้นไม้ จะต้องรดน้ำดูแล ถึงแม้ตอนแรกจะไม่เห็นผลอะไรเลยก็ตาม แต่เมื่อเวลาผ่านไป ต้นไม้ก็จะค่อยๆโตขึ้น สุดท้ายคุณก็จะได้ทั้งร่มเงา และก็ได้ผลไม้กินไปชั่วทั้งชีวิต คนที่รวยและประสบความสำเร็จจริงๆก็เช่นกัน พวกเขาไม่ได้เกิดมาจากโชคช่วย แต่เพราะว่าเขามองไกลกว่าคนทั่วไป เวลาที่คนอื่นสนุกกับการใช้เงินเพื่อซื้อความสุขระยะสั้น เขากลับเอาเงินก้อนนั้นไปลงทุน เวลาที่คนอื่นหลับสบาย เขายอมลุกขึ้นมาฝึกฝน และก็ทำงานเพิ่ม เวลาที่คนอื่นมัวแต่หาความสุขในวันนี้ เขากำลังสร้างเครื่องจักรที่จะผลิตความสุขให้กับตัวเองไปตลอดชีวิต Growth Mindset นั้นจะทำให้คุณไม่หลงไปกับภาพลวงตา แต่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริง กล้าที่จะถามตัวเองว่า สิ่งที่ฉันทำในวันนี้มันพาฉันเข้าใกล้ชีวิตที่อยากได้หรือเปล่า ถ้าคำตอบคือใช่ ต่อให้เหนื่อย ต่อให้ยาก คุณก็ยังเลือกทำ เพราะคุณรู้นะคะว่าเป้าหมายระยะยาว มีค่ามากกว่าความสุขชั่วคราว จำไว้นะคะว่าคนที่วิ่งหาความสุขในระยะสั้น ก็จะได้เพียงรอยยิ้มประเดี๋ยวประดาว แต่คนที่เลือกเป้าหมายระยะยาว จะได้ทั้งชีวิตที่มั่งคั่งและก็อิสระ นี่แหละค่ะ คือ Mindset ที่จะทำให้คุณชนะได้ทุกอย่าง ข้อ เก้า เปลี่ยนอุปสรรคเป็นพลัง หลายคนมองอุปสรรคเป็นกำแพงสูงที่ขวางหน้า เห็นแล้วก็รู้สึกท้อ ถอนหายใจแล้วก็กลับไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย แต่จริงๆแล้วนะคะ อุปสรรคไม่ใช่กำแพง แต่อุปสรรคคือสนามฝึกที่ชีวิตนั้นส่งมาให้คุณ เหมือนกับนักกล้าม เวลาที่จะสร้างกล้ามเนื้อใช่ไหมคะ เขาไม่ใช่แค่ยกเวทเบาๆไปตลอด แต่จะต้องเพิ่มน้ำหนักให้มากขึ้น ยกแล้วเจ็บ ยกแล้วสั่น ร่างกายก็แทบจะรับไม่ไหว แต่เพราะว่าน้ำหนักที่มากขึ้นนี่แหละค่ะ ที่ทำให้กล้ามเนื้อแกร่งมากยิ่งขึ้น ทุกครั้งที่คุณเผชิญกับปัญหา ก็เหมือนกับคุณยกเวทที่หนักขึ้นในใจ ยิ่งหนัก ใจของคุณก็จะยิ่งแข็งแรง ลองมองดูให้ดีนะคะ อย่างคนที่เขาสำเร็จ เขาไม่ได้สำเร็จเพราะว่าเส้นทางที่ราบเรียบ แต่สำเร็จเพราะว่าเขาใช้เส้นทางที่เต็มไปด้วยหลุมบ่อเป็นสนามซ้อม เขาเปลี่ยนบาดแผลให้เป็นบทเรียน เปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นครู เปลี่ยนความเจ็บให้กลายเป็นพลังที่ขับเคลื่อน ปัญหาเล็กๆนั้นคือบันไดขั้นแรก ปัญหาใหญ่ๆก็คือการทดลองขั้นสูง คนที่เขามี growth mindset เขาจะไม่ถามว่าทำไมมันยากจัง แต่เขาจะถามว่าฉันจะแกร่งขึ้นได้ยังไงจากสิ่งนี้ เพราะเขารู้นะคะว่าอุปสรรคที่หนักหนาในวันนี้นั้น คือเหตุผลที่ทำให้เขายืนได้อย่างมั่นคงในวันข้างหน้า อย่าลืมนะคะว่าเพชรแท้ไม่ได้เกิดจากหินธรรมดา แต่เกิดจากแรงกดดันมหาศาลที่บีบอัดผ่านกาลเวลา คุณก็เช่นเดียวกัน ถ้าคุณกล้าเปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นพลัง วันหนึ่งคุณก็จะกลายเป็นเพชรที่เจิดจรัสเกินกว่าที่ใครจะทำลายได้ สำหรับคนที่เอาแต่หนีปัญหา เขาก็จะอ่อนแอลงทุกวัน แต่คนที่เปลี่ยนอุปสรรคเป็นพลัง ก็จะกลายเป็นคนที่แกร่งเกินกว่าที่ใครจะสามารถล้มได้ และนี่แหละค่ะ คือ mindset ที่จะทำให้คุณชนะได้ทุกอย่าง ข้อ สิบ ฝึกยืดหยุ่นทางความคิด หลายคนเข้าใจผิดนะคะ คิดว่าคนที่มั่นคง คือคนที่ดื้อรั้น ยึดมั่นในทางของตัวเองอย่างไม่เปลี่ยนแปลง แต่ความจริงแล้วคนที่ดื้อดึงต่างหากค่ะ ที่ทำให้คนคนหนึ่งล้มเหลวโดยไม่รู้ตัว การที่เรามี growth mindset นั้นไม่ใช่การยืนกรานว่า ฉันเป็นคนที่ถูกต้องเสมอ แต่มันคือการเปิดใจกว้าง ยอมรับว่าถ้าเกิดว่าทางนี้ตัน ฉันก็จะหาหนทางใหม่ ถ้าเกิดว่าสะพานขาด ฉันก็จะสร้างสะพานขึ้นมาอีกอันนึง ถ้าประตูปิด ฉันก็จะมองหาหน้าต่างอื่นๆที่ยังเปิดอยู่ ชีวิตมันไม่เคยเป็นเส้นตรงนะคะ วันนี้คุณอาจจะวางแผนไว้อย่างสวยหรู แต่พอลงมือจริง ก็เจอพายุ เจอหลุม เจออุปสรรคที่ไม่คาดคิด คนที่ขาดความยืดหยุ่น ก็จะล้ม และก็จมอยู่แบบนั้น แต่คนที่ยืดหยุ่น ก็จะปรับตัว รับมือและก็หาทางใหม่ ลองสังเกตสิ่งมีชีวิตในโลกนี้ดูนะคะ ธรรมชาติสอนเราตลอดว่า ใครที่แข็งเกินไป มักจะหักง่าย แต่สิ่งที่ยืดหยุ่นกลับรอดได้เสมอมา ดูอย่างไม้ไผ่นะคะ เวลาที่ลมพัดแรงๆ มันก็โอนเอ็นไปตามแรงลม แต่พอลมสงบ มันก็ยังตั้งตรงอยู่ ซึ่งต่างจากไม้แข็งที่ต้านลมไม่ไหว สุดท้ายก็หักไปจนได้ คนที่รอดได้ในทุกยุคทุกสมัยไม่ใช่คนที่แข็งกร้าว แต่คือคนที่ยืดหยุ่น รู้จักปรับ รู้จักเรียนรู้ และก็พร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา นี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่ว่าทำไมบางคนนั้น เขาถึงโตได้เร็วกว่า ทั้งที่เริ่มจากจุดเดียวกัน เพราะว่าเขาไม่เสียเวลาไปเถียงกับความจริงนะคะ แต่เขาปรับตัวให้เข้ากับความจริงนั้น จำไว้นะคะว่าความยืดหยุ่นทางความคิดไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอ แต่จะทำให้คุณแกร่งพอที่จะสามารถอยู่รอด และก็เติบโตในทุกสถานการณ์ได้ คนที่ยืดหยุ่นคือคนที่ไม่แพ้ต่อการเปลี่ยนแปลง และนี่ก็คือ Mindset ที่จะทำให้คุณชนะได้ทุกอย่างนั่นเอง ข้อ สิบเอ็ด เรียนรู้จากคนอื่น ในโลกนี้ก็มีเยอะเลยนะคะ อย่างคนที่เก่งกว่าเรา ประสบความสำเร็จได้มากกว่าเรา แล้วก็ไปไกลได้มากกว่าเรา คนจำนวนไม่น้อยพอเห็นใครที่เก่งกว่า ก็มักจะเกิดความอิจฉา ใจก็เริ่มเปรียบเทียบ คิดว่าทำไมเขาถึงทำได้ดี ทำไมฉันถึงยังอยู่ที่เดิม ความรู้สึกนี้เองค่ะ คือโซ่ที่ล่ามไม่ให้คุณก้าวไปไหนได้ไกล แต่ growth mindset จะเปลี่ยนวิธีคิดทันที แทนที่จะถามว่าทำไมเขาถึงเก่งกว่าเรา ก็จะเปลี่ยนเป็น ฉันจะเรียนรู้อะไรจากเขาได้บ้าง เพราะว่าทุกคนที่เก่ง ล้วนแล้วแต่มีเส้นทางของเขาเอง เขาผ่านบทเรียน ผ่านการฝึกฝน ผ่านความเจ็บปวดอย่างที่เราไม่เคยได้เจอ ถ้าเกิดว่าเรายอมถ่อมใจ เปิดใจเรียนรู้ เราก็จะได้ทางลัด ได้บทเรียนที่ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง คุณลองนึกดูแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าต้องเดินป่าแล้วก็เข้าไปหาทางใหม่ คุณจะเลือกเดินตามคนที่เคยพลาดจนรู้ว่าหลุมไหนอันตราย หรือว่าจะเดินดันทุรังไปเองแล้วก็ตกหลุมเดิมอีกครั้ง สำหรับคนที่เขาฉลาดจริงๆ ไม่ใช่คนที่ต้องล้มเองทุกครั้ง แต่คือคนที่เรียนรู้จากการล้มของคนอื่น และความจริงก็คือ คนที่เก่งกว่าเราไม่ใช่กำแพง แต่คือไฟฉายที่ส่องให้เราสามารถเห็นทางที่เรายังเดินไปไม่ถึงนั่นเอง การมองเขาเป็นแรงบันดาลใจ ก็จะเปลี่ยนจากความอิจฉาให้กลายเป็นเชื้อไฟในใจ เห็นว่าเขาทำได้ เราก็ทำได้ ถ้าเขาไปถึง เราก็สามารถไปถึงได้เช่นกัน เพียงแต่จะต้องเรียนรู้ ต้องพยายาม และก็ไม่หยุดที่จะเติบโต จำไว้เลยนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เก่งที่สุดในโลก แต่คุณต้องเป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็วที่สุด เพราะคนที่เรียนรู้ได้เร็วที่สุด ย่อมแซงหน้าคนที่อวดเก่ง แต่ไม่พัฒนาตัวเอง ฉะนั้นจงอย่าเสียเวลาอิจฉาคนที่เก่งกว่า แต่จงเรียนรู้จากเขา ใช้ความสำเร็จของเขามาเป็นแรงบันดาลใจ และก็เป็นครูทางลัด แล้วคุณจะเติบโตเร็วกว่าที่เคยคิด และนี่ก็คือ Mindset ที่จะทำให้คุณสามารถชนะได้ทุกอย่างนั่นเอง ข้อ สิบสอง ไม่กลัวการเริ่มใหม่ หลายคนกลัวคำว่าเริ่มใหม่ กลัวว่าถ้าพังแล้วจะไม่มีโอกาสอีกครั้ง แต่ความจริงก็คือ ชีวิตมันไม่ได้ถูกตัดสินด้วยความล้มเหลวเพียงครั้งเดียว ความพังในวันนี้ก็ไม่ได้แปลว่าชีวิตจะจบ แต่มันคือการเปิดบทเรียนบทใหม่ ที่คุณจะเดินไปด้วยความรู้และก็ประสบการณ์ที่มากขึ้น Growth Mindset นั้นจะทำให้คุณเข้าใจว่า ทุกครั้งที่ล้ม ไม่ใช่การถอย แต่คือการเก็บเกี่ยวกำลังและก็ปัญญา เพื่อที่จะเดินต่อไปข้างหน้าให้มั่นคงมากกว่าเดิม คนที่ไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่ คือคนที่ไม่มีวันแพ้จริงๆ เพราะต่อให้ล้มกี่ครั้ง เขาก็จะลุกขึ้นมาได้ทุกครั้ง และทุกครั้งที่ลุกขึ้นมาได้ เขาก็จะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ลองนึกถึงไฟที่ดับลงนะคะ บางคนร้องไห้คร่ำครวญว่าแสงหายไป แต่บางคนกลับมองว่าถ้าไฟเก่าดับ เราก็จุดไฟดวงใหม่ได้ และไฟดวงใหม่นั่นเอง อาจจะสว่างมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะจุดจากเชื้อไฟที่แข็งแรงกว่า ชีวิตของคนเราก็เช่นกันนะคะ ธุรกิจที่ล้มก็สามารถกลับมายิ่งใหญ่มากกว่าเดิม ความสัมพันธ์ที่พังก็สามารถสอนให้เรารู้จักรักมากยิ่งขึ้น งานที่เสียไปสามารถทำให้เราเจอเส้นทางใหม่ที่ใช่กว่าเดิมได้ ถ้าเราไม่กลัวการเริ่มใหม่ ทุกการสิ้นสุดก็คือการเริ่มต้นครั้งใหม่เสมอนั่นเอง คนที่ชนะจริงๆ จึงไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่โดยที่ไม่ลังเล เพราะเขารู้นะคะว่าความรู้ประสบการณ์ และก็รอยแผลที่มีในใจ มันคือเกราะป้องกัน และก็เป็นพลังที่จะพาไปได้ไกลมากกว่าเดิม จำไว้นะคะว่าคนที่กลัวเริ่มต้นใหม่ เขาก็จะติดอยู่กับอดีต แต่คนที่ไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่ ก็จะไม่มีวันถูกขังกับความล้มเหลว เขาจะลุกขึ้นมา เดินหน้าต่อไป และก็สร้างอนาคตที่ดีกว่าได้เสมอนั่นเอง และนี่ก็คือ Mindset สุดท้ายนะคะ ที่จะทำให้คุณสามารถชนะได้ทุกอย่าง ไม่ว่าความฝันของคุณจะใหญ่แค่ไหน คุณก็สามารถไปถึงได้ ถ้าเริ่มจากการเปลี่ยนกรอบความเชื่อของตัวเอง และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เมย์จะลงในทุกวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะนะ